สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะสดทุกเช้าวันจันทร์ทางสวทมหาสารคามทั้งในระบบ AM 531 กิโลเฮิรตซ์และในระบบ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์นะคะโดยมีดิฉันชนกพรโพธิสารทำหน้าที่ดำเนินรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะรวมไปถึงการจะนำประเด็นแต่ละประเด็นมาสรุปภาพรวมโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามจะมานำเสนอซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมอยู่ในรายการกับดิฉันแล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ฟังพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามที่เคารพรักทุกท่านครับ
ค่ะในช่วงแต่ละตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมหาสารคามมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาอย่างต่อเนื่องแต่ปีที่แล้ว
ครับ
ที่ไปคว้าแชมป์โลกมาจากสหรัฐอเมริกา
ครับลูกหลานชาวมหาสารคามครับ
ค่ะปีนี้เอาอีกแล้วค่ะ
ครับ
มีเรื่องที่เรายินดีกับอีสานดำลายอีกแล้วค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ก็ จากการประกวด วงโยธวาทิตระดับนานาชาติประจำปี 2557 ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมพละศึกษา ระหว่างวันที่ 3-5 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ในชื่อ Thailand International Marching Band Festival 2014 นะครับ หรือ TIMBF 2014 ซึ่งเมื่อวันที่
ค่ะ
5 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นรอบชิงชนะเลิศ และพิธีปิดการแข่งขันณสนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ โดยประเภทตีกลองหรือ drum fighter ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 24 วง
อืม
จาก 3 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็เหลือคัดเอา 4 ทีมสุดท้ายเพื่อเข้าสู่รอบชิงนะครับ โดยวงที่สามารถเข้าสู่รอบชิง ก็เป็นเด็กไทยทั้งนั้นนะครับ ได้แก่วงอีสานรำลายจากโรงเรียนผดุงนารีของจังหวัดมหาสารคามของเรา เจ้าของแชมป์ Street Drumline Battle งาน DCI World Championship 2013 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมานะครับ ในปีที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีวงโซนทีนรำลาย จากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนี่ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
วง Adult Indie จากวิทยาลัยเทคโนโลยี อัธวิทย์พาณิชยการ นี่ก็รู้สึกจะเป็นกรุงเทพเหมือนกันครับ แล้ววงอนุบาลตากสินบ้านค่าย จากโรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ทั้ง 4 ทีมก็ ประชันกันก็ผลการแข่งขันปรากฏว่าในประเภท การตีกลองหรือ drum fighter แชมป์เป็นของอีสานรำลายจากโรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ
ค่ะ
ที่นำวัฒนธรรมอีสานผสมผสานกับเครื่องดนตรีสากลและแสดงการ fighter ก็คือการข่มขู่ต่อสู้ ในชุดกัปตันอเมริกานะครับ
แหมทันสมัยซะด้วย
ทันสมัย <laughs> อินเทรนด์มากนะครับ สร้างความคึกคักจากผู้ที่เข้าชมกว่า 5,000 คนที่สนามศุภชลาศัยนะครับ และสามารถคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันพร้อมเงินรางวัล 100,000 บาท รองแชมป์ได้แก่วง Adult Indie จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอรรถวิทย์พณิชยการ คว้าเงินไป เงินรางวัล 80,000 บาท อันดับ 3 เป็นของวงโซนทีนรำลายจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี คว้ารางวัล 60,000 บาทนะครับ
ค่ะ
และในปี 2557 วงอีสานรำลายของเราก็จะต้องไปป้องกันแชมป์โลก
อืม
ร่วมการแข่งขันประเภทตีกลองในงาน DCI World Championship 2014 อีกด้วยนะครับ ที่เดิมครับคืออินเดียนาโพลิสรัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา ในช่วงเดือนสิงหาคม 2017 ด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ทุกที่นะครับ เป็นกำลังใจให้กับวงอีสานน้ำลายลูกหลานชาวมหาสารคามของโรงเรียนผดุงนารีด้วยครับ
ค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาโรงเรียนประดุงนารีช่วงนี้ก็คงจะได้ยินเสียงเขาฝึกซ้อมกลอง
โอ้ทั้งวันทั้งคืนนะฮะกลางคืนนี่ก่อนนอนผมก็ยังได้ยินนะ
<laughs> อยู่ใกล้จวนใช่ไหม ค่ะ
ถือว่าเป็นความขยันขันแข็งมากของลูกหลานเราครับ
ค่ะหรือใครอยากจะเป็นกำลังใจให้การสนับสนุนลูกหลานชาวจังหวัดมหาสารคามรวมไปถึงจะเป็นตัวแทนประเทศไทยก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไป บางคนเขาก็จะมีพวกบะหมี่ซองพวกนมเครื่องดื่มบำรุงกำลังไปฝากเป็นเงินก็ได้ค่ะไปให้เด็กๆเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยเขาจะมีการเข้าค่ายฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนเป็นประจำทุกวัน
เป็นเงินก็ได้ฮะ <laughs> เป็นเงินก็ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะในส่วนนี้ทางจังหวัดมหาสารคามในฐานะที่เป็นลูกหลานของมหาสารคามก็ดีสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดและสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเรามีอะไรจะสนับสนุนหรือมีแผนที่จะสนับสนุนอย่างไรคะ
ครับ ครับในเบื้องต้นนั้นเราได้จัดกิจกรรมสำหรับแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ แต่ช่วงนี้ก็ประสานกับทางโรงเรียนเพื่อที่จะ ขอสนับสนุนจาก ภาคเอกชนอยู่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเขตจังหวัดมหาสารคามแล้วก็นอกจังหวัดมหาสารคามซึ่งการใช้จ่ายในการเดินทางใช้จ่ายในแต่ละครั้งค่อนข้างสูงเพราะไม่ใช่ไปแข่งอย่างเดียวต้องไปการไปเตรียมการไปอยู่ด้วยแล้วที่สำคัญต้องคนเยอะแล้วขนอุปกรณ์อะไรไปต่างมากมายเหมือนปีที่แล้วนะครับนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามครับที่อยากจะส่งเสริมลูกหลานของเราได้ช่วยกันนะครับ
ค่ะ ไปอยู่ด้วย
จะอย่าบอกว่าเรี่ยไรเลยนะฮะอย่าเรียกว่า <laughs> ช่วยกันช่วยลูกหลานเราให้สามารถที่จะไปต่อสู้ไปเปิดตัวจังหวัด เปิดเผยชื่อเสียงของจังหวัดมหาสารคามในเรื่องการพัฒนาลูกหลานเยาวชนในด้านการดนตรีให้ทั่วโลกได้รู้จักด้วยครับ
ค่ะนอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศยังเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดมหาสารคามค่ะเพราะว่าเป็นลูกหลานของเราเองนะคะเราก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
มาติดตามกันต่อในเรื่องของการส่งเสริมส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนากันบ้างนะคะโดยเฉพาะในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 พฤษภาคมกำหนดให้เป็นช่วงของสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญของโลกจังหวัดมหาสารคามเราก็มีการจัดกิจกรรมในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมพุทธศาสนา ในวันวิสาขบูชาโลกประจำปี 2557 ที่จังหวัดมหาสารคามก็จัดร่วมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศรวมถึงกรุงเทพมหานครที่คงได้เห็นไปแล้วนะกรุงเทพมหานครที่ท้องสนามหลวงนะครับ โดยสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาก็เริ่มแต่วันที่ 11 ถึง 17 พฤษภาคม 2557 นะครับ โดยวันที่ 13 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่สำคัญคือตรงกับวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานจังหวัดมหาสารคามก็ได้ประกาศเชิญชวนให้พี่น้องทำกิจกรรม อยู่ 3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการขอความร่วมมือ งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดจนการแสดงรื่นเริงในช่วง วันสำคัญโดยเฉพาะยิ่งวันที่ 13 พฤษภาคมในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอความร่วมมือสถานประกอบการต่างๆในเรื่องของการงดจำหน่ายสุรานะครับแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะฮะกิจกรรมที่2ในนอกจาก
วันพรุ่งนี้
กิจกรรมที่2คือจังหวัดมหาสารคามร่วมกับคณะสงฆ์องค์กรภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดพิธีเวียนเทียนปฏิบัติธรรมณบริเวณพุทธมณฑลอีสานพระบรมธาตุนาดูนอำเภอนาดูน ในวันที่ 13 นะครับเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปหรือผู้ศาสนิกชนสามารถร่วมกิจกรรมเวียนเทียนปฏิบัติธรรมณวัดใกล้บ้านได้นะครับ กิจกรรมที่ 3 ก็คือกำหนดในช่วง 11-17 พฤษภาคมเป็นสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาในวันวิสาขบูชาเชิญชวนพุทธศาสนิกชนลดละเลิกอบายมุขถือศีลห้าและพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อผ้าสีขาวเข้าวัดปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพุทธองค์เทพสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับและในวันที่ 13 ซึ่งเป็นวันพระด้วยนะครับเป็นวันสำคัญคือวันวิสาขบูชาก็ขอเชิญชวนทำบุญใส่บาตรจะเป็นวัดใกล้บ้านก็ได้หรือจะร่วมกับทางจังหวัดซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับก็ได้จัดทำบุญตักบาตรที่วัดศรีสวัสดิ์ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามวันที่
พรุ่งนี้เช้านะคะ
13 พฤษภาคมตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็อยากจะเชิญชวนไปร่วมทำบุญกันนะครับหรือไปไม่สะดวกก็วัดใกล้บ้านของท่านทำบุญตักบาตรหรือจะไป เอาอาหารไปถวายพระที่วัดก็ได้นะครับ
ค่ะหรือว่าใครอยากจะไปร่วมในการเวียนเทียนปฏิบัติธรรมที่พุทธมณฑลอีสานที่พระบรมธาตุนาดูนวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ 13 พฤษภาคมตั้งแต่
ครับ
15 นาฬิกาเป็นต้นไปเราก็จะได้ร่วมกันลดละเลิกอบายมุขแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันค่ะมาติดตามกันต่อนะคะต่อเนื่องกันไปในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นช่วงสำคัญของการเริ่มต้นฤดูการผลิตโดยเฉพาะเรื่องของเกษตรกรนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาก็มีแนวนโยบายที่จะมีการพัฒนาเรื่องของผลผลิตทางภาคการเกษตรเขามีกิจกรรมที่เรียกกันว่าเป็นกิจกรรมที่เตรียมความพร้อมเกษตรกรไทยเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2557/58 ซึ่งท่านผู้ว่าก็เป็นประธานในการแถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ ทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามนะครับ ได้เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้จัด งานได้จัดการแถลงข่าวนะครับ จังหวัดมหาสารคามให้บริการแก่เกษตรกรและสนับสนุนการผลิตข้าวคุณภาพในฤดูการผลิต 2557/2558 นะครับก็เป็นการแถลงข่าวเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเกษตรกร เริ่มต้นฤดูการผลิตของจังหวัดมหาสารคามปี 57-58 นะครับในโอกาสวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งวันพืชหรือวันพืชมงคลหรือวันแรกนาขวัญก็ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาที่ผ่านไปนะครับวันที่ 6 ก็เป็นการแถลงข่าว ก่อนงานนะครับโดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้แทนเกษตรกรสื่อมวลชนร่วมรับฟังการแถลงข่าว เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนการบริหารสินค้าข้าวของจังหวัดอย่างยั่งยืน โดยมีแผนการปลูกข้าวที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะครับมีการบริหารจัดการสินค้าอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของโซนนิ่งนะครับคือการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตรมีสายพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับความต้องการของตลาดแล้วครับแล้วก็สินค้ามีปริมาณเพียงพอคุณภาพได้มาตรฐานจากที่เราได้ดำเนินการโครงการบริหารจัดการพื้นที่ภาคเกษตรครับเราก็พบว่าในจำนวนพื้นที่ที่เราปลูกข้าวทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
2,610,000 กว่าไร่เนี่ย
ค่ะ
มีพื้นที่ที่เหมาะสมเพียง 1,380,000 ไร่เศษเท่านั้นที่ไม่เหมาะสมถึง 790,000 กว่าไร่เนี่ย เราจะต้องมีการบริหารจัดการเพื่อให้ เกิดความเหมาะสมแล้วก็ให้สามารถผลิตข้าวที่มีคุณภาพลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาดำเนินการพัฒนา ผลผลิตคุณภาพข้าวอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นในปี 2500 ปีการผลิต 2557-58 เนี่ย ในเรื่องของข้าวหอมมะลิเนี่ยเราส่งเสริมอย่างมากนะครับเรามีพื้นที่ส่งเสริมถึง 30,000 กว่าไร่
ค่ะ
โดยใช้งบประมาณของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเพื่อส่งเสริมให้ผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพดีเพื่อการตลาดโดยเฉพาะนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ได้จัดทำโครงการข้าวดำ
อืม
ก็คือส่งเสริมในเรื่องของข้าว ที่เป็นยา ข้าวที่มีคุณภาพดีอย่างเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าว การผลิตข้าวฮาง
ค่ะ
ข้าวพันธุ์พิเศษอย่างข้าวลืมผัว <laughs> ต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นที่นิยมของตลาดมากซึ่งตอนนี้จากที่เราได้ รับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการตอนนี้มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการถึง 2,000 กว่ารายเกินกว่าที่เราตั้งเป้าไว้นะ
อืม ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพนะคะ
ให้ความสำคัญเราตั้งเป้าไว้แค่ 1,000 1,000 ที่เราตั้งงบประมาณไว้นะครับที่ 2,000 กว่ารายเราคงจะต้อง เสนอของงบประมาณเพิ่มนะครับในการส่งเสริมเพื่อที่จะผลิตข้าวคุณภาพดีโดยเฉพาะยิ่งข้าวหอมดอกมะลิ105ซึ่งเป็นข้าวคุณภาพดีของจังหวัดเนี่ย ในปี 57 เราก็เริ่มเข้าสู่ระบบ GAP นะฮะหรือ GAP ซึ่งเป็น ระบบ รับรองมาตรฐานของกระทรวงเกษตรครับซึ่งตรงนี้เราได้เริ่มปีนี้ ใน โดยเฉพาะใน 30,000 ไร่ที่เราทำเนี่ยเราจะเป็น GAP ทั้งหมด แล้วก็จะขยายผลในปี
อืม
2558 ต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อน ใช้ประโยชน์ที่ดินด้านเกษตรกรรมของจังหวัด เพื่อสำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมในการปลูกพืชสินค้า การเกษตรต่างๆนะครับนอกจากข้าวแล้วนะครับก็มีอ้อยมันสำปะหลังพร้อมจัดอบรมเพื่อพัฒนาผลผลิตทางด้านการเกษตรสินค้าข้าวโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้สามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป้าหมายในการแข่งขันต่อไปคือไม่เน้นปริมาณแต่จะเน้นคุณภาพ
อืม ค่ะ
คือถ้ามีคุณภาพ แล้วเราผลิตในปริมาณที่เราสามารถควบคุมคุณภาพได้เนี่ยจะทำให้มูลค่าของสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวเนี่ยมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นก็จะเป็นความมั่นคงทางด้านอาชีพการทำนาแล้วก็ความมั่นคงด้านราคาผลผลิตทางการเกษตรด้วยครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าจะมองในอีกไม่กี่ถ้าจะเรียกไว้แล้วก็คืออีกไม่กี่วัน
ครับ
300กว่าวันจะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะคะ
ครับ
เราก็มองใน10ประเทศสมาชิกอาเซียนที่เขามีการผลิตข้าวเหมือนกันเนี่ยถ้าในเทียบในด้านของราคาและปริมาณเราอาจจะสู้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามไม่ได้แต่เราต้อง
ครับ ครับเพราะต้นทุนเขาต่ำกว่าเราฮะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็ต้องมาเป็นข้าวพรีเมียมหรือว่าข้าวคุณภาพแทนอืม
ครับ คือเป้าหมายเราพยายามผลิตข้าวที่มีคุณภาพสูงหรือที่เรียกว่าข้าวพรีเมียมนะครับแล้วก็ข้าวที่เป็นยาหรือเพื่อสุขภาพอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับตรงนี้ที่จะ เป็นการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้คือเราไม่แข่งขันเรื่องปริมาณข้าวทั่วๆไปแต่เราจะ ยกระดับข้าวของเราให้สูงขึ้นเพื่อที่จะให้ ราคาดีแต่ว่าพื้นที่ปลูกก็ตามที่เราสามารถควบคุมได้ตรงนี้แหละครับจะทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงมากขึ้นครับ
แล้วถ้าเป็นเกษตรกรที่เขาเพิ่งจะเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของข้าวอินทรีย์หรือว่าข้าวคุณภาพเนี่ยค่ะเขาต้องมีการปรับตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ คงจะต้องไปศึกษาโดยเฉพาะยิ่งการให้ความรู้เนี่ยคือต้นน้ำเลยนะคือการได้ความรู้ในเรื่องของการเตรียมตั้งแต่เตรียมดินเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
จะเกษตรกรจะมีปัญหาค่อนข้างมากเพราะโดยหลักวิชาการเกษตรแล้วเนี่ยเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยต้องเปลี่ยนทุก3ปีแล้วก็มีโครงการในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนนะฮะซึ่งตรงนี้เราก็มีกระจายอยู่ทุกพื้นที่แล้วก็ขยายเพิ่มทุกปีแล้วก็จะเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่โดยการสนับสนุนเรื่องวิชาการเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเพื่อให้สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์สนองตอบต่อเกษตรกรโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนะครับ
อืม ค่ะเพราะว่าเท่าที่ทราบคือตอนนี้นี่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสำนักงานเกษตรจังหวัดหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่อย่างศูนย์ผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนเนี่ยเขาก็เตรียมพร้อมที่จะให้ความรู้กับเกษตรกรอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับเกษตรกรว่าจะให้ความสำคัญหรือว่าให้ความสนใจกับเรื่องของการผลิตข้าวคุณภาพหรือว่าข้าวพรีเมียมอย่างที่ท่านผู้ว่าแนะนำมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองซึ่งจังหวัดสนับสนุนอยู่แล้วด้วย
ครับ ครับทางจังหวัด
มีตลาดให้ด้วยใช่ไหมคะ
เราหาตลาดให้เลยครับตอนนี้เราพยายามไปเปิดตัวหลายพื้นที่นะครับ
เห็นว่าไปถึงจีนด้วย
ไปประเทศจีนที่เขาสนใจมากแล้วก็ในปลายเดือนนี้นะครับในวันที่ 27 พฤษภาเนี่ยเราได้เชิญกงสุลพาณิชย์ที่นครเซี่ยงไฮ้นะครับท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
การค้าการขายกับประเทศจีนโดยเฉพาะยิ่งสินค้าการเกษตรนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก็ขออยากเชิญชวนภาคเอกชนหรือพี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรที่สนใจมารับฟังนะครับเพราะเราไปจีนครั้งที่แล้วท่านก็เป็นคู่ประสานงานให้เราพบปะกับ กลุ่มพ่อค้าที่ รับซื้อข้าวโดยเฉพาะเนี่ยของที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลจีนเนี่ยให้เราได้พูดคุยด้วยครับก็อยากจะเชิญชวนให้มารับฟังครับ
ค่ะถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงข้าวหอมมะลิของจังหวัดมหาสารคามโดยเฉพาะข้าวอินทรีย์เนี่ยชื่อก็อยู่อันดับต้นๆเหมือนกันนะคะก็มีหลายคนรู้จักแล้วก็ให้ความสนใจกันมากทีเดียวยังไงเกษตรกรที่เพิ่งจะหันมาผลิตข้าวเพื่อสุขภาพก็อยากจะแนะนำให้เข้ามาเรียนรู้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันดูนะคะพูดถึงเรื่องข้าวเราไปต่อกับฤดูกาลที่แล้วค่ะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับ
ครับ ครับ
โครงการในส่วนของเกษตรกรที่นำข้าวเข้าสู่โครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลฤดูกาลผลิต 2556/57 ซึ่งมีปัญหาที่ผ่านมาทางรัฐบาลเองโดยธกส.ก็ตั้งกองทุนหนึ่งขึ้นมาคือกองทุนช่วยเหลือชาวนาตอนนี้บัญชียังเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับก็เคลื่อนไหวตลอดนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการไปเปิด รับฝากเงินที่ อำเภอวาปีปทุมก็ได้ข่าวว่าไปอำเภอเดียวก็ได้ไปตั้ง20 ล้าน <laughs> นะครับ
ท้องถิ่นให้ความสำคัญค่ะเรื่องนี้ต้องขอบคุณมากเลย
ก็ ต้องขอบคุณทางท้องถิ่นนะฮะที่เอาเงินมาฝากเพราะว่าการฝากเงินเนี่ยมีอยู่3ประเภทนะครับคือประเภทแรกเนี่ย บริจาค
เท่าไหร่ก็ได้
เป็นการบริจาคเลยบริจาคขาดไปเลยนะฮะอันนี้บริจาคขาดไปเลยไม่มีการคืนบริจาคไป อันที่2ก็คือ ฝากเงิน โดยไม่มีดอกเบี้ยนะฮะก็ฝากทิ้งไว้เฉยๆนะครับแต่ว่าถอนคืนเงินต้นได้เมื่อครบ1ปีนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทมีดอกนะฮะดอกเบี้ยก็ไม่เยอะนะครับเพื่อให้ ทำประโยชน์ได้จากเงินที่ท่านฝากได้ตรงนี้แหละครับก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรก็ตอนนี้นะครับตั้งแต่เราเริ่มโครงการมาตั้งแต่เดือนต้นเดือนเมษาเนี่ย
ค่ะ
ครับ ตั้งแต่วันที่ ซึ่งจะสิ้นสุดโครงการในวันที่30มิถุนายน 2557เนี่ย ทางธกส.จังหวัดมหาสารคามเนี่ยมียอดเงินบริจาคและสมทบเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนาณวันที่28เมษายน 2557ที่ผ่านมาแล้วจำนวน100กับ9แสน ล้านบาท
อื
นะครับ
ม
109แสนล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการแล้วจะมีเงินกองทุนไม่ต่ำกว่า367ล้านบาท
ค่ะเพราะว่าไปวาปีวันนั้นวันเดียวก็37ล้านแล้วอะค่ะ
นะครับ ใช่ครับ37ล้านเลยเกือบ40ล้านครับ
ค่ะ กองทุนนี้เราสามารถจะมาจัดสรรเงินให้กับเกษตรกรที่จำนำใบประทวนยังไงคะ
ก็ ทางส่วนกลางเขาจะเป็นคนตัดสินเมื่อครบ1,000 ล้านเขาก็จะกระจายออกมาตามจังหวัดต่างๆนะครับก็สำหรับเกษตรกรนั้นเมื่อเงินมาแล้วเนี่ยแต่ละงวดเนี่ยทางธกส.ก็จะเรียกมาทำสัญญาซึ่งเขามีคิวอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทางธกส.จะมีคิวอยู่เรียกมาทำสัญญาแล้วก็
อืม
กู้เงินนะครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็ทำอย่างสม่ำเสมอตอนนี้ก็มีเงินเข้ามาเกือบทุกสัปดาห์
ค่ะ
นะครับซึ่งธกส.จัดสรรมาหรือว่าเงินอีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลขายข้าวได้เอาเงินมาแล้วก็มากระจายให้กับจังหวัดต่างๆให้ธกส.มาจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในช่วงเวลานี้อยากจะช่วยเหลือนะคะก็บริจาคก็ได้จะเป็นเงินจำนวนกี่บาทก็ได้นะคะแล้วก็ใช้วิธีฝากแบบไม่มีดอกเบี้ยก็ได้คือไม่เอาดอกเบี้ยเอาแต่เงินต้นไปหรือจะใช้วิธีฝากแบบมีดอกเบี้ยร้อยละ
ได้ครับ ครับ ครับ ครับ
6.3
ครับ
ต่อปีก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะค่ะก็ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะได้จัดสรรเงินจากกองทุนช่วยเหลือชาวนานำไปช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่
ได้ครับ ครับคือ ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะฮะก็ มีโอกาสที่เราจะได้ช่วยเหลือชาวนากระดูกสันหลังของชาติก็ตอนนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> อย่าถือว่าเป็นเรื่องการเมืองอย่าถือว่าเป็นเรื่องที่ แย่งชิง ค่านิยมความนิยมอะไรต่างๆเป็นการช่วยเหลือคิดว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องร่วมชาติของเราดีกว่านะตรงนี้ที่เป็นสิ่งสำคัญเมื่อใครทุกข์ยากเราก็พยายามช่วยเหลือกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วโครงการต่างๆอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเราจะมีการผลิตข้าวคุณภาพมันอาจจะยังไม่เกิดก็ได้เพราะเกษตรกรไม่มีกำลังใจละ
ครับ ครับ <laughs> เราถึงต้องเข้าไปสนับสนุนเขาเยอะๆครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะประเด็นนี้สำคัญมากเป็นข่าวคลึกโครม
ฮะ
ในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของ
ครับ ไม้พยุง
ผลผลิตที่เป็นไม้พยุงเนี่ยแหละค่ะมหาสารคามเองเราก็ไม่ใช่แหล่งที่จะมีไม้พยุงอะไรมากมายนะคะ
อยากเรียนว่าไม้พยุงตอนนี้ตามข่าวที่ทราบนะครับว่า มีมากเนี่ยแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถวบ้านเราเนี่ยแต่เนื่องจากว่าความต้องการในตลาด ต่างประเทศเนี่ยสูงมาก ทำให้ทั้งในลาวทั้งเขมรเนี่ยหมดไปเยอะฮะก็เหลือเยอะที่สุดคือประเทศไทย
คือประเทศเพื่อนบ้านนะหมดแล้ว
ตามที่ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้มีการลักลอบตัดค้าเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีโครงการหนึ่งซึ่งก็ต้องขอบคุณทางท่านธนารักษ์จังหวัดนะครับที่ท่านทำโครงการอนุรักษ์ไม้ต่างๆไม่เฉพาะไม้พยุงนะฮะไม้ใหญ่ๆไม้ต่างๆก็ไปบวชต้นไม้ไว้ในพื้นที่ธนารักษ์พื้นที่ธนารักษ์ก็เข้าใจง่ายๆก็คือพื้นที่ที่ส่วนราชการเนี่ยเข้าไปทำใช้ประโยชน์นะครับเดินทีเดียวที่เป็นที่สาธารณะเป็นที่อะไรต่างๆเมื่อ
ธนารักษ์
ขอใช้พื้นที่เสร็จนะฮะส่วนราชการเข้าไปทำประโยชน์ปั๊บธนารักษ์ต้องเป็นผู้เข้าไปดูแลทันทีนะฮะเต็มไปตามกฎหมาย ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่มีต้นไม้เช่นในโรงเรียนบ้างต้นไม้ในโรงเรียนนะครับในสถานที่ราชการนะครับอย่างเมื่อวัน
ประมาณปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ
ปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาที่ศาล จังหวัดมหาสารคามก็มีการบวชต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่ว่าอายุเก่าแก่กว่า จังหวัดมหาสารคามอีกนะเกือบ200 ปีนะฮะตรงนั้นก็บวชไว้นะครับก็ถือว่าเป็นที่ธนารักษ์ซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็ได้บวชต้นไม้ไปหลายต้นผมก็ไปร่วมอยู่หลายครั้งนะครับทีนี้มันก็มีปัญหานะฮะอย่างที่คุณชนกพรบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่า มีเรื่องต้นไม้หาย <laughs> อันนี้ก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนนะเพราะว่าเป็นข่าวคึกโครมในพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามก็ ตรงหน้าศาลากลางหลังเก่านะฮะต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้พยุง2ต้นซึ่งได้รับบริจาคจากพี่น้องชาวตำบลอำเภอวาปีตำบลดงใหญ่นะครับมาปลูกตั้งแต่ปี
อำเภอวาปี
2553 นะครับซึ่งยืนต้นตายมา2ปีแล้ว 2-3 ปีแล้วนะครับได้เกิดหายไปผมก็ได้ให้ทางนิติกรที่ทำการปกครองจังหวัดเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็ทางสภ.เมืองนะครับที่ได้ติดตามคดีรายงานทุกระยะนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ทราบว่าได้
เบาะแส
ใบเบาะแสแล้วก็ได้ผู้ร่วมขบวนการมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ได้สืบสวนจนกระทั่งใกล้จะได้ผู้กระทำผิดแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ เพราะว่ามีประชาชนที่ติดตามข่าวเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ครับ
อยู่ๆต้นไม้ที่เป็นสมบัติจะว่าไปก็คือสมบัติของชาติเพราะมันอยู่ในพื้นที่หลวงหายไปได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คนก็ตกอกตกใจกันเหมือนกัน
ครับผมก็ตกใจ <laughs> เพราะอยู่หน้าโจรเองนะก็ตกใจเหมือนกันครับเอ๊ะเป็นการกระทำที่อุกอาจมากนะครับแล้วก็ซึ่งทำให้
อืม
เป็นชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนักนะฮะตรงนี้ก็ผมก็ได้ประสานกับทางผู้การให้มีการรายงานผลคดีและให้สืบเสาะให้หาตัวผู้กระทำผิดให้ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้พี่น้องได้เกิดความสบายใจนะครับตรงนี้แล้วก็ใกล้ที่จะปิดคดีแล้วครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจอีกครั้งนะครับที่ช่วยกันอย่างเต็มที่ครับช่วย
ค่ะ แล้วท่านผู้ว่าอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการช่วยกันดูแลทรัพย์สมบัติที่เป็นส่วนสำคัญของชาติหรือว่าของจังหวัดยังไงบ้างคะ
ครับอยากเรียนว่าจังหวัดมหาสารคามเนี่ยพื้นที่ป่าเราน้อยมากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยจาก10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีพื้นที่ป่าเพิ่มประมาณ 5-6% เท่านั้นเองปัจจุบันตอนนี้เรามีพื้นที่ประมาณ 6-7% จากพื้นที่ประมาณ3ล้านกว่าไร่ของจังหวัดท่านเราคิดดูแล้วกันว่า 6% ในขนาดนี้นิดเดียวนะฮะเรามีต้นไม้น้อยมากนะครับ การที่เรา จะต้องอนุรักษ์แล้วก็ปลูกเพิ่มเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนหลายพื้นที่นะครับที่พยายามที่จะทำป่าชุมชนสร้าง
ค่ะ
ป่าของตัวเองขึ้นมานะครับหรือว่าอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ผมไปที่อำเภอวาปีปทุมเหมือนกันฮะที่ บ้านนาคา
ค่ะ
ไป ทำพิธียกศาลหลักเมืองนะครับยกศาลหลักเมืองของบ้านนาคาซึ่งตรงนั้นน่ะเขาก็มีพื้นที่ป่านะครับเป็นพื้นที่ป่าถึง 2,000 กว่าไร่นะเป็นพื้นที่ป่าที่ใหญ่มากที่ชาวบ้านเขาจัดเป็นป่าชุมชนนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือลงไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนในการสงวนทรัพยากรธรรมชาติซึ่งก็เป็นทรัพยากรส่วนรวมของทุกๆคนนะครับที่ต้องช่วยกันดูแลแล้วก็นิดนึงนะฮะตรงนี้เมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วก็ ต้องพูดเลยนะว่าเรามีโครงการ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในโอกาส 80 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งทำต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี 2555 นะครับ 56 แล้วก็จะสิ้นสุดในปี 59 ในปีนี้นี่ก็เข้าฤดูฝนแล้วนะครับก็อยากจะแจ้งไปทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับที่ท่านได้รับมอบหมายรับโควต้าให้ไปปลูกต้นไม้ตอนนี้ก็เร่งปลูกได้แล้วนะครับเรามีโควต้าที่จะปลูกถึงปีละประมาณ2ล้านกล้า2ล้านต้นนะครับจนกระทั่งปี 2559 เราต้องปลูกให้ได้ถึง 15 ล้านต้นนะครับซึ่งก็เป็นงานหนักพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับจังหวัดมหาสารคามของเราด้วยครับ
ค่ะเพราะว่าเราคงได้เห็นบทเรียนจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากที่ทรัพยากรธรรมชาติอย่างป่าไม้เนี่ยมันลดน้อยลงไปทุกที สิ่งที่เป็นธรรมชาติมันเลยเริ่มเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
ไม่เคยร้อนมากขนาดนี้ก็ร้อนมากฝนตกพายุกระหน่ำจนชาวบ้านกลัวกันไปหมดก็เกิดมาแล้วนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือต้นไม้หายไปนั่นเอง
ครับก็อากาศแปรปรวนปีนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของการเตรียมรับสถานภัยโดยเฉพาะยิ่งพายุฤดูฝนหรือฤดูแล้งเนี่ยนะครับซึ่งจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ยมีความรุนแรงมากนะครับแต่ละครั้งก็บ้านเรือนเสียหายนับร้อยหลังไป2 สัปดาห์ที่แล้วก็ที่อำเภอบรบือถึง500กว่าหลังนะครับก็เป็นเรื่องที่สร้างความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน
ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามฝากความเป็นห่วงเป็นใยมาถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนและนำเอาสาระอันเป็นประโยชน์มาฝากกันในช่วงเวลากับรายการ นานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสัปดาห์ต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจคงต้องรอติดตามกันนะคะส่วนท่านผู้ว่านพวัฒน์เดี๋ยวเดือนหน้าคงมีเรื่องน่าสนใจกลับมาเล่าให้เราฟังกันต่อนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะท่านผู้ว่านพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและดิฉันชนกพรโพธิสารลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ้งหรือไทย หลงรักใครสารคามงามตรึงอุรา